ผมจะเอาชีวิตมาทิ้งแบบนี้ไม่ได้
ผมนี่ไม่ธรรมดานะครับด้วยความเคารพ
สองคนนี้บังคับให้ฉันทำอ่ะ
พี่ทรยศพวกเราได้ยังไง
ช่วยไม่ได้อ่ะ ฉันเป็นเมียเสีย
จะทำอะไร
ด้วยความเคารพเหรอ ได้
ปลายดาวอยู่ไหน
ตอนนี้ปลายดาวก็อยู่ในห้องกับเจ้าบ่าวนะสิ
ปางเสน่หา ศุกร์เสาร์นี้เสนอตอนจบ สองทุ่มครึ่ง ห้ามพลาด
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.